เมนูในวันนี้ค่ะเนี่ยจะมาแชร์เป็นเมนู coconut macchiato ค่ะ หอมมะพร้าว นมน้ำมะพร้าวอร่อยมาก คือมีความชอบวิปครีมมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เป็นกาแฟอร่อยๆนะคะแล้วก็ยังอยู่กับสไตล์กาแฟมะพร้าวน้ำหอมกันนะคะเพราะว่ามันทำง่ายมากๆเลยค่ะเมนูในวันนี้ค่ะนี่จะมาแชร์เป็นเมนู coconut macchiato ค่ะก็คือเป็นกาแฟมะพร้าวน้ำหอมที่เราจะเสิร์ฟแบบสไตล์มัคคิอาโต้นะคะธรรมดาแล้วมัคคิอาโต้เนี่ยค่ะเราสามารถที่จะแบบว่าใช้เป็นฟองนมก็ได้เป็นวิปปิ้งครีมก็ได้นะคะวันนี้เนี่ยจะมีใส่เป็นวิปปิ้งครีมให้ด้วยค่ะเพราะว่าเรามีทำวิปครีมมะพร้าวน้ำหอมกันเอาไว้แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็คือเดี๋ยวนี้ก็เลยมาทำต่อเนื่องเลยค่ะว่าเราจะมาเสิร์ฟโดยใช้วิปครีมมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยทำในเมนูอะไรให้อร่อยๆบ้างค่ะวันนี้นะคะสำหรับ coconut macchiato ค่ะเนี่ยจะทำแบบ3แก้ว3สูตรเลยนะคะก็คือเมนูร้อนเมนูเย็น16ออนเมนูเย็น22ออนค่ะเรียกว่าสำหรับทุกร้านเลยเสิร์ฟได้อย่างนี้เลยนะคะแล้วที่เราใช้มีอะไรบ้างแน่นอนค่ะก็เราก็จะต้องมีกาแฟนะคะวันนี้กาแฟเนี่ยใช้เป็นอาราบิก้าคั่วกลางเข้มเป็นเบอร์4ของเรานะคะ Italian roast แล้วก็จะมีนมสดค่ะรสจืดธรรมดานี่แหละวันนี้เนี่ยใช้ของเมจินะคะวิปครีมมะพร้าวก็ทำเอาไว้แล้วนะคะในคลิปที่แล้วค่ะเดี๋ยวส่งลิงก์ให้แล้วก็มีไซรัปมะพร้าวน้ำหอมของซินยอริต้านะคะก็คือเป็นไซรัปมะพร้าวน้ำหอมเรียกว่าหอมมะพร้าวแบบแท้ๆเลยอะค่ะแล้วเนี่ยก็จะมีตัวซอสคาราเมลนะคะ ซอสคาราเมลนี่ใช้ของดาวินชีค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะวันนี้เราจะทำ เป็น coconut macchiato แบบอร่อยๆยังไงมาดูกันเริ่มสำหรับเมนูร้อนนะคะเราก็จะใช้เป็นด้ามชงน้ำไหลหนึ่งทางแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นบาสเกตเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะที่ว่าเป็นแบบเล็กสำหรับกาแฟ1ช็อตค่ะเดี๋ยวนี้ก็ใส่กาแฟมาก่อนนะคะ ไล่น้ำทุกครั้งนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราจะเอาแก้วนะคะใส่ไซรัปลงมาก่อนเลยค่ะ1ปั๊มนะคะสำหรับเมนูร้อน1ปั๊มก็คือประมาณ 7.5 ml ค่ะแล้วเราก็มา ลองกาแฟ ใส่กาแฟสวยงามเสร็จแล้วค่ะเราก็มาเป่านมร้อนนะคะ พอเราได้กาแฟมาแล้วนะคะเราก็จัดการเทเลยค่ะ แล้วเราก็ตามด้วยวิปปิ้งครีมค่ะ เหลือพื้นที่ของแก้วไว้นิดนึงนะคะเอาไว้สำหรับเสิร์ฟ บีบวิปครีมใส่ แล้วก็ top หน้าด้วย ซอสคาราเมลนะคะ เรียบร้อยค่ะอันนี้เราก็ได้มาเป็น coconut macchiato แบบร้อนแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำแบบแก้ว16 ออนกันบ้างค่ะสำหรับแก้ว16 ออนนะคะนี่ก็จะต้องใช้มาเป็นด้ามชงน้ำไหล2ทางอย่างนี้นะคะกาแฟ2ช็อตค่ะ ไล่น้ำทุกครั้งนะคะแล้วก็ นี่จะดึงน้ำกาแฟมาที่2 ออนนะคะ พอเรากดน้ำกาแฟได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาทำในส่วนของนมกันนะคะนี่ก็ นมสด4 ออนนะคะใส่ลงมาก่อน อันนี้3 4อันนี้เป็นนมสดรสจืดนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราจะมากดตัวไซรัปมะพร้าวน้ำหอมนะคะ2ปั๊มหรือว่า15 ml ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็ ใส่น้ำแข็งค่ะ ไม่ต้องพูนแก้วมากนะคะกาแฟเราได้มาแล้วนะคะ2ช็อต2ออนแบบครีมมาสวยๆเลย เรียบร้อย แล้วเราก็เหมือนเดิมค่ะ บีบเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ราดด้วย ซอสคาราเมลให้มีความมัคคิอาโต้ เรียบร้อยแล้ว อันนี้นะคะก็จะได้มาเป็นแก้ว16 ออนนะคะทีนี้ต่อไปแก้ว22 ออนค่ะ22 ออนนะคะมันจะมีการเสิร์ฟที่ว่าถ้าเราใช้กาแฟตัวเดิมค่ะเราเสิร์ฟแบบ3ช็อตหรือถ้าเราใช้กาแฟให้เข้มขึ้นนะคะเราก็คือกาแฟ2ช็อตแล้วก็เพิ่มน้ำกาแฟค่ะทีนี้เน่เชื่อว่าหลายๆท่านก็สามารถน่าใช้เป็นกาแฟ2ช็อตเหมือนเดิมแหละเนาะก็เป็นว่าสมมุติว่านะคะว่าอันเนี้ยคือเน่เปลี่ยนเป็นกาแฟที่เข้มขึ้นนะคะเพราะว่าโดยปกติแล้วพอเป็นกาแฟ22 ออนนะคะเน่ก็จะใช้เป็นกาแฟตัวเบอร์6หรือว่าตัว extra strong นะคะแต่ว่านี้ขออนุญาตไม่เปลี่ยนโถนะคะแต่จะมาแชร์สูตรให้นะคะค่ะก็ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามา ทำน้ำกาแฟกัน 2ช็อตนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะดึงน้ำกาแฟมาที่3ออนค่ะแก้ว22ออนใช้กาแฟ3ออนนะคะหรือว่า90 ml ค่ะเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมนมเลยนะคะนมสดรสจืดเนี่ยแหละค่ะใส่มาที่5ออนนะคะ อันนี้3นะ แล้วก็2เสร็จแล้วไซรัปมะพร้าวค่ะนี่ก็จะใส่มาที่3ปั๊มหรือประมาณ20 ml นะคะ1 2 3หมุนให้ไซรัปกับนมเขาเข้ากันนิดนึง แล้วเราก็เอาน้ำแข็งมาใส่รอเลยค่ะ3ออนนะคะได้มาแล้วนะคะนี่ก็เทเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เหมือนเดิมค่ะเอาตัววิปครีมมะพร้าวนะคะ ท็อปหน้าเลยค่ะ แล้วก็โรยด้วยซอสคาราเมลเหมือนเดิมเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะเป็นไงบ้างคะ coconut macchiato นะคะค่ะอันนี้เนี่ยก็มาแชร์ให้นะคะสำหรับเมนูร้อนเมนูแก้ว16ออนแล้วก็22ออนค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าแต่ละเมนูแต่ละสูตรเนี่ยเราได้รสชาติของกาแฟเป็นยังไงบ้างค่ะแล้วก็ได้วิปครีมมะพร้าวที่พอไปผสมกับตัวซอสคาราเมลเนี่ยค่ะมันจะเพิ่มความหอมยังไงนะคะเดี๋ยวมาชิมกัน เดี๋ยวเริ่มต้นชิมที่กาแฟร้อน หอมอันนี้คือต้องบอกว่ามีความหอมของกลิ่นมะพร้าวขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็มีความหอมของคาราเมลปนขึ้นมาด้วย หอมมะพร้าวดีอะ วิปครีมอร่อยหวาน อ้าวมากาแฟค่ะนี่แก้ว16ออน นมน้ำมะพร้าวอร่อยมาก ดีอ่ะ คือมีความชอบวิปครีมมากเลยค่ะ พอทำเป็นวิปครีมมะพร้าวนี่คือแบบ คือดีงามมากเลยอ่ะ เนี่ยว่าจริงๆแล้ววิปครีมมะพร้าวเนี่ยเขาสามารถที่จะไปใส่กับเมนูอะไรก็ได้นะคะ คือมันเหมือนกับแบบมันไปช่วยเพิ่มความหอมมะพร้าวให้กับเครื่องดื่มเราอะค่ะ อร่อย แล้วก็นมน้ำมะพร้าวแบบดี ต้องบอกว่าเป็นกาแฟมะพร้าวน้ำหอมอะค่ะที่แบบคือมีความหอมมะพร้าวมีความเข้มของกาแฟมีความหอมกาแฟแล้วก็พอมาเจอวิปครีมนะคะมันเป็นวิปครีมที่แบบคือหวานด้วยหอมด้วยทั้งคาราเมลทั้งมะพร้าวค่ะมันมารวมกันหมดเลยมันกลายเป็นแบบ มันได้อารมณ์ของการดื่มกาแฟเนี่ยว่าแบบว่ามันก็อร่อยดีอร่อยคือเนี่ยว่ามันก็ อร่อยมากๆเลยนะมันก็แบบว่าดีอะค่ะอยากให้ลองกันดูค่ะถ้ายังไงนะคะเนี่ยว่าเดี๋ยวดูคลิปนี้กันแล้วเนี่ยเราไปลองทำกันดูค่ะทำแล้วชอบหรือไม่ชอบมาคอมเมนต์กันนะคะว่าเราได้ความหอมรสชาติเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาช่วยแนะนำกันนะคะ ถ้ายังไงนะคะดูคลิปนี้เสร็จแล้วค่ะไปลองทำกันดูนะคะทำแล้วชอบหรือไม่ชอบก็มาคอมเมนต์กันไว้ข้างล่างค่ะทำแล้วอร่อยไม่อร่อยยังไงนะคะมาบอกมากล่าวกันได้ค่ะหรืออยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรก็ยินดีมากๆเลยนะคะอยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรหรือมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์กันมาไว้ข้างล่างได้เลยค่ะเดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆมาแชร์ให้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ด้วยค่ะกดกระดิ่งกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะไปลองทำกันดูค่ะทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ